วันมาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะทุกคน จุดจอดจักรยาน โอ้ยวันถึงก็ต้องไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาให้ช่วยลูกด้วยเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราเจอ ไปชมกัน ทุกคนปั่นจักรยานมาแบบเบรกเอียดแทบไม่ทันเลย ไหนไหนวันรีบจอดจักรยานนะคะ นี่นี่นี่โอ้ยทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกของปีนี้จ้า สุดยอดมากป๊าดสมบูรณ์สวยงามมาก เห็ดหนึ่งวันค่ะ เห็ดผึ้งหวานสวีเดน ออกแล้วจ้า ดอกแรกของเราหมานๆเด้อทุกคน ต้นฤดูกาลนะคะ เราจะได้เก็บเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดมันปูสีเหลือง ไปลุ้นในป่าเห็ดกันจ้า ช่วงนี้เรียกว่าถ้าอยากอยากถ้าอยากได้เห็ดสักหนึ่งกิโล เดินทั้งวันน่ะทุกคน เฮ้ย เราออกมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มันจะมีจุดเห็ดหน้าร้อน ไปชมกันไปชมกัน ต้องอยู่ในที่แดดๆแบบนี้ค่ะ อาจจะได้เจอเห็ดบ้างนะคะ ในป่าแทบจะไม่มีเลย กับอุณหภูมิสวีเดนร้อนมาก สามสิบ องศาในวันนี้ โหไม่เห็นเลยทุกคนเอ้ยโห จะว่าไม่เห็นเลยก็ไม่ได้ เห็ดแห้งเลยค่ะ ดูขายาวมากเลยนะ แห้งไปละ หนึ่งดอกอ่ะ หายากหน่อยค่ะช่วงนี้ มันเล็กมาก โอ้ยทุกคนป๊าดใหญ่สุดนี่ โอ้ย วันเพิ่งจบจบไลฟ์ป้าป้าแม่แม่อวยพรว่าขอให้เจอกลุ่มใหญ่ๆ ทุกคน ใหญ่แล้วสวยมาก เดี๋ยวเด้ออุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้ยทำไมแสงจ้าจังพระอาทิตย์นะคะ จ้ามาก โอ้ย เดี๋ยวเด้อขออนุญาตปรับแสงก่อนค่ะ มันอยู่กลางแดดเปรี้ยงเลยโอ้ยทุกคน นี่ สวยมาก อุ้ยโอ้ขอลีลานิดนึงเลย ดูค่ะ สวยมาก กลุ่มใหญ่สุดของของวันนี้แล้วนะคะ กำลังสวยเลยทุกคน ขออนุญาตลีลาแบบดึงให้ดูทีละโห มาแล้วจ้า เห็ดสวีเดน มาแล้วมาแล้ว สวยมาก ป๊าด ขออีกสักสองสามกลุ่มเด้อ ป้าป้าแม่แม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าทั้งหลายโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมดกัด โอ้ยขอขอวางให้ดูเป็นกองกองไปก่อน โอ้ยเจอดอกเล็กๆด้วยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบเหยียบเกือบเหยียบ โหฟินมาก โอ้โห อุ้ยอุ้ยใต้มอสอุ้ย มีมดตะนอยด้วยทุกคน มดเฝ้าเห็ด โอ้ย ตรงนี้สวยตลอดนะคะ ถ้าเห็ดเกิด เพราะมันอยู่ใต้ต้นยูงที่เป็นดอกไม้สีชมพูค่ะ โอ้ย มดกัดค่อย มดอันนี้แพ้นะคะ กัดแล้วมันจะเป็นพองๆเลยทุกคน นี่ กลุ่มแรกของเราสวยมากเลยค่ะ โอ้ย นี่จ้า ดอกใหญ่ขายาว แดดส่องเห็ด นี่สวยมาก โอ้ยมดมด <laughs> โอ้ย สวยค่ะ ไปต่อไปต่อ เจออีกแล้วทุกคนป๊าด นี่ สวยเลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคนจ้า โอ้ เริ่มดอกใหญ่ หลายดอกอยู่ค่ะ ถุงมือเรามันเก็บใต้ต้น ต้นไม้แบบนี้มันจะเกี่ยวกิ่งไม้ขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ กลุ่ม กลุ่มที่สองนะคะ ชื่นใจอยู่นะ ไปต่อไปต่อ เก็บบ้างตัดขาบ้างนะคะ ไปตัดขาที่บ้านบ้างค่ะ เซอร์ไพรส์มาก เจอเห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน ดอกใหญ่ด้วย อุ้ยวันนี้ได้เห็ดหลายอย่างเลยค่ะ นี่ปกติไม่กินนะ เห็ดผึ้งขาลายหัวไม่ขีดสีส้มแบบนี้ แต่ช่วงนี้ต้นฤดูกาลได้อะไรก็อร่อยหมดทุกคน เห็ดเห็ดชนิดนี้อ่าไม่ค่อยมีหนอนกินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดอกเนี้ยคือเพิ่งโผล่มาเมื่อคืนนี้เอง ดอกวันหรือสองวันนี้เองค่ะ นี่เห็ดผึ้งหัวไม่ขีดจ้า เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เหมือนจะได้อีกดอกค่ะ เอาหมดนะคะ ช่วงนี้ต้นฤดูกาล เห็ดผึ้งขาลายอีกหนึ่งดอก ดอกใหญ่ค่ะ ได้แกงแน่ คลิปนี้นะคะ หลังจากที่วันเก็บเห็ดผึ้งหวานแล้ววันก็ไลฟ์สด <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปไลฟ์สดมาแนบให้ทุกคนชมท้ายคลิปนี้ นี่วันก็เก็บได้เห็ดมันปูเห็ดถ่านนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ ไปลุ้นต่อในป่าเห็ดด้วยกันจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ได้แต่เดินเช็คตามจุดเห็ดค่ะ นี่ไซส์เห็ดเราเป็นแบบนี้แหละ เล็กๆ เก็บให้พอได้เปิดป่าไปกับคนอื่นบ้างนะคะ ดูไซส์เขาค่ะทุกคนจ๋า เล็กกระจิ๋วไม่น่าจะเก็บได้ อันนี้ใหญ่สุดในกลุ่มนี้ ขาสั้นๆ เห็ดหน้าร้อน เราก็เดินตามจุดที่เขาเคยเกิดนะคะทุกคน เกิดจริงๆ เห็ดมันปู คัดไซส์ใหญ่ไปก่อน <laughs> ใหญ่สุดของป่านี้ เท่านี้แหละทุกคน ที่นี่คือเขตวัมแลนด์สวีเดนนะคะ เห็ดมันจะออกช้ากว่าที่อื่น แล้วก็เก็บได้ยาว เห็ดมันปูจะเยอะมากในเขตนี้ค่ะ ป้าป้าแม่แม่แค่รอเวลาเท่านั้นเอง มีโรงงานรับซื้อคือมันเยอะจริง แล้วก็เก็บได้ สามสี่ เดือนยาวๆเลยค่ะ เก็บไปยันตุลาคมเลยนะคะ เห็ดมันปูจะสวยสุดในเดือนสิงหาคมค่ะ นั่นแหละวันเลลาพักร้อน เน้นเก็บเห็ดอย่างเดียวไม่ไปเที่ยวไหนทั้งสิ้นนะคะ อยู่ในป่ายาวๆไปด้วยกัน ติดตามรับชมช่วงสิงหาคมค่ะ ส่วนช่วงนี้คือได้เก็บเฉพาะวันหยุดนะคะ ช่วงนี้ อุ้ย ตรงนี้ดอกใหญ่ จะบอกว่าช่วงนี้เรียกว่า อุ้ย โอ้โห มดตะนอย <laughs> วันนี้เนื้อหวานนะคะ มดตะนอย กัดเราจังเลย นี่ทุกคน นี่ค่ะ ต้อง ต้องดูใต้ต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ หูขายาว อุ้ย โอ้ย มีรอยคนมาเก็บก่อนเราด้วย ใครเนาะ รู้จักจุดเห็ดเรา ต่อหลาพาเพลินบอเนาะ <laughs> เราก็จะไปป่าใกล้ประมาณใกล้ๆกันเนี่ยแหละนะคะ อุ้ยทุกคน เนี่ยเอาได้หลายดอกอยู่ ใครก็มีสิทธิ์มาได้นะคะ ป่าเห็ดสวีเดน ไม่มีการหวงกันหรอกค่ะทุกคนจ๋า ที่สำคัญคือไม่ใช่ป่าเราด้วย ป่าใครก็ไม่รู้ กฎของสวีเดนเขาให้แบ่งปันกันนะคะ ใต้ ใต้ร่มไม้ ใต้ป่าไม้ จะมีทั้งบลูเบอร์รี่แล้วก็เห็ดป่า ใครใครเก็บก็เก็บอะค่ะทุกคน ใครจะเก็บกินเก็บขาย เข้าได้ทุกป่านะคะ สวยมาก โอ้โห ตรงนี้เกิดเป็นเป็นดงเลยนะคะ แต่ว่ามดตะนอยเยอะมาก เพราะฉะนั้นขอเก็บแบบไม่ตัดขานะคะ โอ้ยทุกคนดูมด มดดำๆวิ่งเต็มเลย กัดเจ็บมากอะ่ะ เยอะเยอะเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่ถ้านั่งลีอุ้ย ถ้านั่งลีลาลีลาหน่อย ได้เก็บนานเลยค่ะ อุ้ย เก็บแข็งมด วันแพ้มดสายพันธุ์นี้นะคะ กัดแล้วเป็นผุพองเลย อุ้ยทุกคนเยอะเยอะเดี๋ยวเด้อ ตั้งท่าดีๆก่อน เก็บแข่งกับมดจ้า นี่นี่ มองเห็นใต้มอสนะคะ โอ้ กัด เห็นไหมคะ กัดแล้ว โอ้ย โดน อุ้ย ตัวที่สอง อย่ากัดก้อย อย่ากัดก้อย เห็ดก็เยอะด้วยค่ะ ขอเรียกป่านี้ว่าดงมดตะนอยนะ ดู เห็ดก็เยอะ มดก็เยอะ พอๆกันเลย อันนี้หัวเหลืองๆเต็มเลยค่ะ อีกสัก อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราได้เก็บ แต่ทำไมคือมดเยอะแท้ล่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ นี่ค่ะ ดอกอันไหนใหญ่ก่อนก็เอาไปก่อนนะคะ เรายังอยู่ในดงมดตะนอยนะทุกคน ตรงนี้มาเจอแบบเม็ดใหญ่ๆเลย อยากให้ทุกคนได้ชมกัน นี่ค่ะ เริ่มออกแล้ว ปีนี้ก็ถ้าจะหมานอยู่นะ ต้นฤดูได้แบบนี้นะคะ หมานมากเลยทุกคน ครั้งแรกของป่านี้กันนะคะ อุ้ย อุ้ย สวยสวยสวย นี่ ไซส์กำลังอร่อยจ้า ส่วนตรงนี้เรามาเก็บเร็วแข่งกับมดอีกรอบนึงนะคะ โอ้ ทำไมมดเยอะจัง มันแล้งนะคะ ฝนมัน ฝนมัน ตกไม่เยอะพอค่ะ มันก็เลยพอ อุ้ย เข้าไปในกางเกงจ้า มันก็เลยมีมดจ้ะทุกคน ปกติก็มดไม่ได้เยอะแบบนี้ โอ้ยยอมยอมด้วยเนี่ย ไว้ให้ใหญ่กว่านี้ก่อนแล้วค่อยเก็บค่ะ มดเยอะเหลือเกิน ฝนตกมาอีกสักสองสามรอบนี่เราได้เฮเลยนะตรงนี้ เยอะมากค่ะตัวเล็กๆ หัวเหลืองๆเต็มเลย โอ้ยดีใจมากทุกคน มองมาก็เหลืองเลย ป่าเรายังเป็นของเรานะคะ เฮ้ย อันนี้เป็น เห็ดมันปูหน้าร้อนล้วนๆค่ะ คือเขาจะไม่ดอกใหญ่เลยนะคะตรงนี้ กำลังหาที่วางเท้าอยู่ทุกคน กลัวจะไปเหยียบเขา นี่ค่ะ นี่ เริ่มเกิดแล้ว แบบนี้แหละ เห็ดมันปูสวีเดน ขาใหญ่ๆ ขาอวบๆเลยค่ะ จุดสุดท้ายแล้วนะคะ แล้ววันก็กลับบ้านแล้ว หลังจากคลิปนี้ก็คือไปทำงานอีกหกวันเลยนะคะ ทุกคนจ๋า อดใจรอนิดนึงค่ะ คนทำงานประจำเก็บเห็ดแค่วันหยุดนะคะ ก็จะได้แบบนี้แหละ แต่ว่าก็จะแวะเก็บ หลังเลิกงานอยู่นะ ป่าไหนที่เราเคยเก็บค่ะ แต่ว่าป่าเราก็ถูกตัดไปเยอะแล้วค่ะทุกคนโอ้ยนี่ เขาเพิ่งโผล่นะคะ แต่ว่า เห็ดสมบูรณ์มาก ต้องดึงเบาๆ เราจะได้ขายาวๆ โอ้ทุกคน ขายาวสวยมากอะ เราจะไม่รื้อนะคะ ถ้าเขายังไม่โผล่เราก็ต้องปล่อยเขาค่ะทุกคนจ๋า เราจะไม่รื้อให้มันพังแล้วก็เชื้อเห็ดตาย วันได้เก็บของวันทุกปีค่ะ เพราะว่าวันเก็บด้วยวิธีนี้นะคะ แล้วก็เห็ดสมบูรณ์ทุกปีตรงนี้ กำลังเรียกว่าไซส์นี้อร่อยสุดนะคะ มีป้าป้าแม่แม่บอกว่าแบบนี้คือกรุบกรอบอร่อยเลยใช่ไหมใช่เลยจ้า นี่ค่ะทุกคนกลุ่มนี้นะคะ นี่ไซส์นี้แหละเห็ดต้นฤดูกาล ทำความสะอาดเบื้องต้นไปก่อน แต่ก็ไม่ได้เก็บสะอาดมากนะคะ แต่วันจะเอาไปขายให้เพื่อน วันต้องไปนั่งปัดให้สะอาดสะอาดพร้อมกินเลยค่ะโอ้ยแต่อร่อยเลย คนที่ได้เห็ดชุดนี้ไปคือ อร่อยสุดยอด อุ้ยร่วง <laughs> นี่ค่ะ สวยมาก ได้เงินนิดหน่อยนะจ๊ะ ขายเห็ดมันของวันเองนะ ได้ไม่เคยได้เป็นกอบเป็นกำเน้นแบบพักผ่อน แล้ววันก็มีคุณสามีเป็นตัวควบคุมค่ะ ว่า สำคัญสุดคืองานหลัก เก็บเห็ดให้เป็นงานอดิเรกที่เราชอบ นะคะ ยังไงก็ต้องรักษาร่างกายให้พร้อมสำหรับทำงานประจำ นี่คือ ข้อตกลงระหว่างเราสองคนนะคะ ประมาณว่าถ้าชอบการเก็บเห็ดก็เก็บให้สนุกอย่างเดียว เขาจะไม่ชอบเลยเวลา เวลาวันพูดเรื่องเงิน โอ๊ยฉันอยากได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ฉันเห็นคนนั้นเขาชอบคุยกันว่าเก็บเห็ดได้เป็นแสน วันไม่เคยได้นะทุกคน สามีวันก็จะโอ๊ย เก็บให้สนุกพอเธอ ไม่ต้องไปคิดเรื่องเงิน เรามีเงิน เรามีเงินเดือนประมาณนั้นนะคะ <laughs> เขาเป็นแบบ ฝรั่งที่จริงจังกับการทำงานประจำค่ะทุกคนจ๋า เราอยู่กับคนแบบไหนเราก็ต้องพยายามเข้าใจกันเท่านั้นเองค่ะ วันก็โอเค งั้นเราก็อู้อันนี้อวบขาอ้วนมาก งั้นเราก็เก็บให้สนุก สนุกไปด้วยกันค่ะ ส่วนเรื่องเงินนั้น เป็นกำไรของชีวิตไปค่ะ นี่นะคะ ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ แอบดูในถุงก่อน อุ้ย สวยงามมาก มาเจอไซส์ใหญ่ๆ ใต้ต้น โอ้ย ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ โอ้ย ทุกคน โห ต้นฤดูกาลเจอแบบนี้ กรี๊ดเลยค่ะ นี่ คือ ดูขาใต้ป่า ใต้ป่ามอสและใต้บลูเบอร์รี่นี่ไม่ต้องห่วงเลย เป็นแบบนี้ เกือบไม่เจอนะคะเมื่อกี้ คือล้วงขึ้นมาคือ โอ้โห ดูขาเห็ดก่อน ไม่ต้องตัดเลยอะ เก็บขึ้นมาคือสะอาดเลยนะคะ ปัดปัดหน่อย เดี๋ยวเราไปปัดที่บ้านนะทุกคน นี่ ร้อนมากเลยค่ะ โห ทุกคนเอ้ย เห็ดใต้ต้นบลูเบอร์รี่ เกือบเหยียบอีกกลุ่มหนึ่ง มองไม่เจอเลยค่ะ ใต้ต้นบลูเบอร์รี่เช่นกันนะคะ แงะเอาเม็ดใหญ่ๆไปก่อน โอ้ย ปีนี้ ปีนี้ดีงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหลังจากที่เราไปทำงานนะคะทุกคน หลังจากที่เราไปทำงานหกวัน แล้วมันจะได้ไซส์แบบใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ย เป็นตา เป็นตาสนุกค่ะปีนี้ หมานอีกแล้วจ้า ป้าป้าแม่แม่ เห็ดมันปูสวีเดนค่ะ ต้นฤดูกาล จากคลิปเข้าป่าเห็ดครั้งแรกนะคะ มาเจอกลุ่มแบบนี้ แบบนี้เรียกว่าโตแล้ว <laughs> เก็บได้แล้วค่ะ เต็มไม้เต็มมือดอกอวบๆ เดี๋ยววันอัปเดตให้ชมนะคะ เดินป่ามา เกือบสามชั่วโมงค่ะทุกคน เห็ดมันยังน้อยอยู่นะคะ เราต้องใช้เวลาการเดิน กว่าจะเจอแต่ละกลุ่ม แต่ก็เดินไปในจุดที่เราเคยเก็บทุกปีค่ะ นี่ เรามาชมกันจ้า นี่นะคะ วันได้อะไรไปบ้าง ที่แบบตื่นเต้นสุดๆเลยก็คือเห็ดผึ้งหวานค่ะ <laughs> โชว์แล้วโชว์อีก ได้ดอกเดียว <laughs> แต่เรายังไม่จบป่านะ เราอาจจะได้อีกก็ได้ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลายค่ะ แล้วก็เห็ด อ่า เห็ดไข่สีเขียว เห็ด อ่า เห็ดผึ้งหวานดอกแก่ แล้วก็ที่สำคัญ เราได้เห็ดถ่านไหนเนาะ เห็ดถ่านอยู่ข้างล่างเลยค่ะ แล้วก็เห็ดมันปูสวยมาก โอ้ยทุกคน แบบนี้ก็เรียกว่าหมานอยู่นะคะ สำหรับทริปแรกของเรา เก็บเห็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โอเคค่ะ ป้าป้าแม่แม่ ออกมาถึงป่า เก้าโมงครึ่ง เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สองชั่วโมงค่ะ ที่เราอยู่ในป่านะคะ คือป่ามันใหญ่มาก มันกว้างมาก วันเรียกว่าเดินมาสำรวจรอบแรกนะคะ เก็บไปเท่านี้ก่อน แล้วอีกหกวันข้างหน้าหลังจากวันหยุด จะพาไปอีกฟากหนึ่งนะคะ ของป่านี้ เจอเห็ดสีอีกหนึ่งดอก ไม่น่าทันนะคะ วันก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมาก ได้นิดหน่อย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะสรุปให้ชมว่าได้เห็ดมันปูเท่าไหร่ แต่รอบนี้น่าจะเอาไปขาย ได้กี่บาทก็ตามนั้นนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปออกอากาศทุกเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย สำหรับคนที่สนใจอยากดูคลิปเก็บเห็ด อย่าลืมนะคะ เห็ดสวีเดนออกแล้วจ้า วันไหนที่ไปทำงานก็จะมีคลิปเกี่ยวกับดอกไม้สถานที่สวยๆในออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ ส่วนวันหยุดเราอยู่ในสวีเดนเข้าป่าเก็บเห็ดกันค่ะ บ๊ายบาย